แม้จะไม่ได้ควบคุมอาหารหรือลดน้ำหนัก แต่ถ้าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะกลายเป็นคนอ้วนที่สุขภาพดีได้จริงไหม วันนี้เอินเวย์มีคำตอบค่ะ ความอ้วนและสุขภาพดีดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่ไปด้วยกันได้ค่ะ และอาจเป็นความเชื่อที่ผิด โดยผลวิจัยของดรเฟนเดริกโฮที่ได้เผยแพร่ในวารสารการแพทย์ Diabetologia ซึ่งพบว่ากลุ่มคนอ้วนที่ถึงแม้จะมีค่าเลือดและค่าที่บ่งชี้ระดับการเผาผลาญที่ปกติ แต่เมื่อติดตามไปในระยะเวลา ห้า ปี กลับพบว่ามีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังสูง เช่น โรคเบาหวาน หัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคปอดเรื้อรัง สูงกว่าคนที่ไม่อ้วนอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะ อ้วนแต่แข็งแรงจึงเป็นไปได้ยากค่ะ เพราะนอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากขึ้นแล้ว ก็ยังเสี่ยงต่อภาวะหยุดหายใจขณะหลับ เสี่ยงภาวะขาดวิตามินและแร่ธาตุ เช่นวิตามินดี บี หนึ่ง ซี และแมกนีเซียม ภาวะอ้วนจึงส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ในระยะยาว เอินเวย์ขอแนะนำแนวทางเพื่อสุขภาพที่ดีดังต่อไปนี้ค่ะ ปรับพฤติกรรมการทาน เน้นผักหลากชนิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อสัตว์จำพวกปลาและไก่ไม่ติดหนัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวกล้องและธัญพืชอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บอกลาอาหารที่มีไขมันทรานส์ เนื้อติดมัน เนื้อแปรรูป ชานมไข่มุก เค้ก คุกกี้ อาหารฟาสต์ฟู้ด ควบคุมปริมาณน้ำตาลในแต่ละวันให้ไม่เกิน หก ช้อนชา หลีกเลี่ยงอาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง น้ำหวาน น้ำอัดลม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน ประมาณ ห้า วันต่อสัปดาห์ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ วันละ แปดถึงเก้า ชั่วโมง ถ้าเขานอนได้ตั้งแต่ สี่ทุ่มครึ่งจะดีมากค่ะ อย่ามองข้ามความสำคัญของการมีน้ำหนักตัวที่เหมาะสม เพราะการตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพร่างกาย และการป้องกันโรคอ้วน คือก้าวแรกสู่การมีสุขภาพที่ดีค่ะ ในทางการแพทย์จีน ม้ามมีหน้าที่ควบคุมกระบวนการเมตาบอลิซึมและการเผาผลาญ หากม้ามอ่อนแอลง นอกจากจะส่งผลให้อ้วนง่าย และยังทำให้น้ำในร่างกายขับออกมาได้ไม่เต็มที่ จึงทำให้เกิดการอ้วนฉุหรือบวมฉุนั่นเองค่ะ การมีน้ำหนักตัวที่เหมาะสม และการมีเรือนร่างที่กระชับ จึงต้องเริ่มต้นจากการดูแลม้ามให้แข็งแรงสมดุล และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันให้ถูกสุขลักษณะด้วยค่ะ การมีรูปร่างดี สมสัดส่วน กระชับ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า